สวัสดีครับมาพบกับ โหราพญายักษ์ประจำเดือนเมษายนนะครับใครที่เฝ้ารอดาวพฤหัสจะย้ายมาเล็งรักก็เดือนนี้แหละครับในวันที่ 19 เมษายนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละเรื่องทีละราวกันนะครับเราไปที่ด้านจิตใจกันก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่มีดาวอะไรโคจรมาถึงลัคนาราศีตุลนะครับแต่ดาวประจำตัวเป็นดาวศุกร์ตอนนี้ดาวศุกร์โคจรเข้าไปอยู่ในภพคนรักเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านจะขี้เหงาอยากมีแฟนอยากมีคนรักแล้วก็ขี้เกรงใจมากเป็นพิเศษนะครับและมันกุมกับดาวราหูเพราะฉะนั้นใครที่โสดอยู่ก็อยากจะมีความรักใหม่ๆอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆรวมไปถึงอยากจะลงทุนหรือทำธุรกิจกับคนรักในช่วงนี้ด้วยแต่ถ้าจะทำอะไรนะครับอาจารย์แนะนำให้เริ่มตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่8นะครับพอเลยไปกว่านั้นดาวศุกร์ครับจะโคจรตกภพมรณะทีนี้พอโคจรตกภพมรณะแน่นอนครับมันก็ทำให้เครียดวิตกกังวลนะครับสุขภาพไม่ดีไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นในช่วง 1-8 เมษายนเนี่ยเป็นช่วงที่ดีนะครับพอเลยจากนั้นดาวศุกร์นะครับโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะแม้ว่าเป็นเกษตรแต่ตัวท่านอาจจะมีการปลีกวิเวกก็คือด้านความคิดนะครับยังไม่เครียดมากเพราะมันเป็นเกษตรแต่อาจจะมีการเดินทางไกลหรืออาจจะไปไหนคนเดียวทำอะไรคนเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบเนี้ยเหมือนกับเป็นซึมเศร้าชั่วคราวแป๊บหนึ่งอ่ะนะครับจะอยู่แบบนี้จนถึง วันที่ 6 พฤษภาดาวศุกร์นั้นถึงจะย้ายออกแต่ช่วงที่จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์จะต้องระวังหลังจากวันที่ 26 เมษายนไปแล้วครับในช่วงนั้นดาวศุกร์นั้นจะเข้าตรียางเสาเพราะนั้นในช่วงนั้นจะโมโหร้ายก็ระวังเรื่องคำพูดระวังเรื่องการตัดสินใจอะไรบางอย่างเพราะนั้นถ้ามีอะไรอยากจะเริ่มทำหรืออยากจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆก็แนะนำครับ1จนถึงวันที่8นะครับเมษายนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ดาวพุธที่โคจรถอยหลังในช่วงวันที่15เมษาก็จะส่งผลเกี่ยวกับด้านคำพูดธุรกิจสัญญาอะไรต่างๆก็อยากให้ระวังด้วยเพราะนั้นนะครับเจอเอกสารสัญญาหลังจากวันที่15เมษาไปแล้วให้ดูเอกสารสัญญาให้ดีครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับด้านจิตใจนะครับแล้วก็อีกนิดนึงช่วงนี้ท่านจะขี้สงสารเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากเป็นพิเศษเพราะนั้นระวังเรื่องการถูกยืมเงินระวังโดนยืมเงินหรือไปช่วยเหลือเขาจนตัวเองลำบากหรือข้อเสนอที่มันโดนเอาเปรียบมากๆก็รู้จักปฏิเสธบ้างเพราะตอนนี้ดาวราหูนั้นเล็งลัคนาอยู่ครับทีนี้เรามาว่าต่อเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองเลยครับดาวการเงินครับนะมีปัญหามาแล้ว6เดือนพอในเดือนมีนา นะครับดาวอังคารก็ย้ายออกจากภพมรณะทุกอย่างก็ happy แล้วก็ดีขึ้นตอนนี้ดาวอังคารนั้นโคจรเป็นเกษตรสลับเรือนเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับจะเป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องและ นะครับเรื่องการรายได้ตรงนี้มันจะไม่ได้ยากเย็นอะไรมันอยู่ที่คำพูดนะครับแล้วก็มีเงินนะครับมีเกณฑ์ได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคนเมตตาคนสนับสนุนอย่างเช่นใครที่เป็นนักร้องศิลปินมีแฟนคลับก็อาจจะได้รับของขวัญของกำนัลหรือเงินทองนะครับจากแฟนคลับหรือคนที่เมตตาอะไรลักษณะนั้นด้วยแล้วก็ช่วงนี้นะครับนารีอุปถัมภ์คือเพศตรงข้ามจะให้ความสนับสนุนด้านการเงินการทองนะครับด้านรายได้ของท่านมากเป็นพิเศษสมมุติท่านขายของเขาอาจจะไม่ได้ช่วยอุดหนุนเขาอาจจะบอกต่อแนะนำให้คนมาซื้อของกับท่านก็เป็นได้เรียกว่ามีรายได้ดีจริงๆเลยครับและนะครับในส่วนของดาวอังคารซึ่งเป็นดาวรายได้นั้นนะครับมีดาวศุกร์แล้วก็มีดาวราหูอยู่ตรงนั้นด้วยเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะครับถ้ามีการทำกิจการอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนแล้วกันนะครับเพราะหลังจากวันที่8ไปดาวศุกร์จะตกภพมรณะแต่ถ้าจะมีการลงทุนจริงๆก็ทำในช่วงวันที่1จนถึงวันที่8นะครับถามว่าแล้วในช่วงวันที่14ครับดาว อาทิตย์ย้ายมาทีนี้ดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวลาภะพอดาวลาภะเข้ามาอยู่ตรงนี้ท่านจะได้เงินแล้วก็ได้คนรักในช่วงนี้ด้วยนะครับจะมีคนมาถูกใจจะมีคนมาชวนหุ้นทำนู่นทำนี่ทำอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นช่วงที่นะครับแม้ว่าดาวพุธจะโคจรถอยหลังแต่จะต้องเก็บเกี่ยวรายได้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับและอาจารย์บอกเลยครับ มันจะมีปัญหาด้านการเงินในช่วงเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นเมษาพฤษภามิถุนา3เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องกอบโกยให้ได้เยอะเท่าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับและในช่วงวันที่ 19 ดาวพฤหัสก็ย้ายราศีทำให้ท่านหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากหรือบางทีอาจจะมีคำสั่งซื้อมาแล้วแต่คำสั่งนั้นเงินยังไม่โอนมาแต่เรารู้แน่นอนว่าจะมีเรื่องได้เงินจะมีเรื่องดีๆเข้ามาอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะมีทั้งเงินทองแล้วก็ข่าวดีหลายๆเรื่องเข้ามาแต่ด้วยความที่ดาวพฤหัสนั้นส่วนหนึ่งก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพอริเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนมาตีสนิทตีซีแล้วก็มาให้เราช่วยหรือขอทำหุ้นส่วนด้วยแบบเอาเปรียบเราเพราะนั้นก็จะต้องระวังในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับและถ้าจะซื้อของมีราคาแนะนำให้ซื้อ นะครับก่อนวันที่ 22 เมษายนเลยไปกว่านั้นไม่ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องอาศัยความที่เป็นพุธกับอังคารที่เป็นเกษตรสลับเรือนทำให้เงินสะพัดเข้ามามากเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีในการหาเงินหาทองแล้วก็เก็บเงินด้วยนะครับดูแล้วไม่น่ามีปัญหาเลยครับอย่างที่อาจารย์ยักษ์บอกว่าหลังจากวันที่ 12 มีนาที่ดาวอังคารย้ายออกนั้นท่านจะรวยหรือมีกินมีใช้ไปอีก 3-4 เดือนอย่างน้อยนะครับอ่ะทีนี้ เราก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับก็ฝากกดติดตามใน YouTube TikTok แล้วก็ Line Today ด้วยนะครับในช่วงแรกดาวมรณะไปอยู่เป็นประนะครับอยู่ในราศีธาตุไฟเพราะนั้นช่วงนี้ต้องระวังเรื่องอากาศร้อนหายใจไม่ทันแล้วก็ระวังเขาเรียกว่าอดนอนลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรหนักเพราะดาวมรณะเป็นประแต่มันมีอยู่ประเด็นหนึ่งครับคือดาวมฤตยูนั้นมันโคจรอยู่ในภพมรณะเพราะฉะนั้นแนะนำครับช่วงนี้จะฝันร้ายให้สวดมนต์ก่อนนอนสักนิดนึงครับหลังจากนั้นวันที่ 8 เมษาดาวศุกร์โคจรเข้าไปเป็นเกษตรอยู่ในภพมรณะให้ระวังโรคเก่ากำเริบให้ระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆแนะนำให้ขึ้นเครื่องบินนะครับในช่วงนี้ถ้ามีนั่งรถนั่งเรือไปก่อนขับรถไปเองก็ได้นะครับแนะนำไม่ให้ขึ้นเครื่องบินหรือถ้ามีความจำเป็นต้องขึ้นก็เช็คนะครับสายการบินที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงหรือถ้าจะเดินทางโดยรถยนต์ก็อาจจะต้องเช็คลมยางนิดนึงเพราะนะครับดาวมรณะนั้นมันได้เกณฑ์กับดาวเสาร์แล้วถ้าเป็นไปได้นะครับไม่ขับรถของคนอื่นถ้าเป็นรถของตัวเองไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเป็นรถของคนอื่นหรือเป็นเทสไดหรือเป็นรถป้ายแดงที่ไม่มีใครนะขับมาก่อนหรือเราไม่เคยขับมาก่อนไม่แนะนำให้ขับนะครับอาจจะทำให้รถเฉี่ยวรถชนรถเป็นรอยได้แล้วก็ในช่วงนะครับหลังจากวันที่ 26 เป็นต้นไปต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้แล้วก็การเดินทางจะต้องระวังนะครับไม่ไปปีนเขาไม่ไปอะไรที่ธุรกันดารให้ไปถนนธรรมดาให้ไปทางหลักจะสามารถหลีกเลี่ยงได้ครับแล้วก็ข้อดีคือดาวศุกร์นั้นจะโคจรนะครับอยู่ในภพมรณะจนถึงแค่วันที่ 6 พฤษภาคมหลังจากนั้นด้านสุขภาพก็จะกลับมาแฮปปี้แล้วก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะบ้าเงินบ้างานจนไม่ได้พักผ่อนอะไรเงี้ยยังไงก็นะครับดูแลสุขภาพนิดหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับด้านสุขภาพครับเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่อง การงานกันดีกว่าเนื่องจากดาวการงานนั้นดาวการงานเป็นดาวจันทร์ดาวจันทร์ค่อนข้างเดินเร็วอาจารย์จะไล่เป็นรายวันให้นะคะว่าช่วงไหนควรนะครับตกลงทำงานช่วงไหนไม่ควรทำอะไรนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึงวันที่ 2 เมษายนเวลา 01:55 ช่วงนี้เหมาะสำหรับการคุยงานนะครับทำอะไรด้วยตัวเองจะดีเป็นพิเศษครับหลังจากนั้นวันที่ 2 จนถึงวันที่ 4 เวลา 13.15 ช่วงนี้ไม่ดีครับจันทร์กับเสาร์เล็งกันหลีกเลี่ยงการประชุมงานนัดงานช่วงนี้ครับ หลังจากนั้นวันที่ 4 จนถึงวันที่ 6 เวลา 22.57 ช่วงนี้ดาวการงานได้ราชาโชคเพราะฉะนั้นงานต่างถิ่นงานต่างประเทศงานคุยนอกรอบจะทำได้ดีเป็นพิเศษครับ หลังจากนั้นวันที่ 6 จนถึงวันที่ 9 เวลา 6 โมงเช้า 17 นาทีดาวการงานโคจรมาทับตัวท่านอาจจะมีการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆได้เล็กๆน้อยๆแต่ไม่ควรใช้ลูกน้องนะครับมีอะไรทำด้วยตัวเองจะดีเป็นพิเศษครับหลังจากนั้นวันที่ 9 จนถึงวันที่ 11 เวลา 11.21 ครับช่วงนี้จะเป็นงานด้านการแก้ไขปัญหางานทำของเสียให้กลับมาใช้ได้ใหม่แล้วก็เป็นงานที่ไม่หนักแถมได้เงินด้วยนะครับมีอะไรรับไว้นะครับสำหรับงานช่วงนี้อาจจะทำให้เครียดสักหน่อยแต่อาจารย์ว่าสามารถแก้ไขผ่านไปได้ครับ หลังจากนั้นวันที่ 11 จนถึงวันที่ 13 เวลา 14.45 ครับในช่วงนี้เป็นงานวางแผนงานติดต่อพูดคุยช่วงนี้ต้องแต่งตัวดีๆนะครับเพราะท่านมีเกณฑ์จะต้องใช้เสน่ห์นะครับการยิ้มแย้มการเป็นมิตรของท่านจะทำให้สามารถผ่านไปได้แล้วก็อย่าลืมนะครับนัดคุยช่วงนี้มีของฝากติดไม้ติดมือไปสักหน่อยหนึ่งครับหลังจากนั้นวันที่ 13 จนถึงวันที่ 15 เวลา 17.17 ครับช่วงนี้จะเป็นงานตัวแทนงานของชาวบ้านงานที่คนอื่นเขาไม่เอานะครับให้รับไว้ครับเป็นงานที่มีรายได้ค่อนข้างดีผลตอบแทนค่อนข้างสูงถือว่าดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องการงานเลยในช่วงนี้ครับหลังจากนั้นวันที่ 17 จนถึงขอโทษครับวันที่ 15จนถึงวันที่ 17 เวลา 19.53 ช่วงนี้ไม่ควรรับงานเข้ามาไม่ควรทำอะไรครับจันทร์กับราหูโยกกันเป็นพินทุบาทแล้วก็จันทร์กับเสาร์เจอกันเป็นคู่พัดภาคเพราะนั้นช่วงนี้มีอะไรทำไปอย่าเริ่มทำอะไรใหม่ๆแล้วก็วันนี้ไม่ควรขับรถเดินทางไปไหนครับ หลังจากนั้นวันที่ 17 จนถึงวันที่ 19 เวลา 23.17 ช่วงนี้เป็นงานดีได้ตังแต่อาจจะมีอุปสรรคปัญหาหรือต้องแข่งขันนิดหน่อยให้ลงมือสู้ครับยังไงก็สำเร็จเพราะว่าจันทร์กับพฤหัสเป็นคู่ที่ดีนะครับอาจจะมีปัญหาสักเล็กน้อยแต่จันทร์ว่าสามารถผ่านไปได้เป็นมุมที่ดีของดาวครับหลังจากนั้นนะครับดาวก็จะมาประชุมกันนะครับช่วงนี้ได้จันทร์คลุสุริยาด้วยนะในวันที่ 19 จนถึงวันที่ 22 เวลา 4:29 น.เป็นงานยากงานเหนื่อยงานหนักแต่ให้ทำครับจะมีคนช่วยสุดท้ายจะสำเร็จแล้วก็ผลตอบแทนค่อนข้างดีแล้วก็จะมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับด้วยนะครับหลังจากนั้นวันที่ 22 จนถึงวันที่ 24 เวลา 11.57 ครับดาวตกมรณะแต่ได้ตำแหน่งอุดเพราะฉะนั้นจะเป็นงานใหญ่งานยากงานหนักเป็นงานค่อนข้างเครียดมีความวุ่นวายค่อนข้างสูงแต่ผลตอบแทนอาจารย์ว่าค่อนข้างดีแต่จะให้ดีนะครับรับงานก่อนหน้านี้ดีกว่าอันนี้ถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยนะครับอย่าไปละโมบเพราะเอาเข้ามาแล้วจะมีความมีปัญหาเยอะกว่าที่จะนะครับสบายใจหลังจากนั้นวันที่ 24 จนถึงวันที่ 26 เวลา 7.41 ช่วงนี้มีอะไรทำไปได้เงินแน่นอนแต่อย่าเริ่มทำอะไรใหม่ในช่วงนี้นะครับจันทร์กับราหูโยกกันไม่ควรเริ่มทำอะไรใหม่ๆแต่ด้วยความที่มันทับดาวอังคารอย่างไรเสียก็จะมีเงินเข้ามาในกระเป๋าครับ ต่อมาวันที่ 26 จนถึงวันที่ 29 เวลา 9:12 น.ช่วงนี้นะครับจะเป็นงานที่ทำด้วยตัวเองเป็นงานที่ค่อนข้างดีนะครับดูแล้วไม่น่ามีปัญหาติดขัดอะไรครับแล้วก็หลังจากนั้นวันที่ 29 ดาวจันทร์กับดาวเสาร์เล็งกันอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นช่วงนี้มีอะไรทำไปอย่าเริ่มทำอะไรใหม่อย่านัดใครในช่วงนี้ครับสำหรับใครที่ต้องการเริ่มงานใหม่ก็ดูวันเวลาที่อาจารย์บอกนะครับช่วงไหนดีมีความสำเร็จมีเงินก็ไปเริ่มงานช่วงนั้นแต่ช่วงไหนอาจารย์บอกไม่ดีก็อย่านัดคุยอย่าเริ่มงานในช่วงตอนนั้นละกันนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันสำหรับใครที่อยากจะทำบุญส่งดาวพฤหัสนะครับในวันที่ 29 เมษายนครับวัดหนองแปนนะครับจะมีการสร้างศาลาการเปรียญนะครับสามารถโอนตรงเข้าไปที่วัดได้เลยที่ธนาคารออมสินเลขที่บัญชี 020159168 127 นะครับมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากไม่มีเลยแชร์ก็ได้บุญครับอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกันนะครับในเดือนนี้บ่งบอกเลยครับใครโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะตกลงปรงใจได้แฟนหรือจะเจอคนถูกใจในช่วงนี้มากๆเลยนะครับช่วงที่ดีที่สุดก็คือในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 8 นะครับเพราะนะครับดาวประจำตัวท่านจะไม่โคจรไปอยู่ในภพมรณะ นะครับเป็นช่วงที่ดีที่สุดช่วงที่ดีรองลงมาก็คือตั้งแต่วันที่ 8 นะครับไปจนถึงวันที่ 22 ครับเลยไปกว่านั้นอย่าได้รับใครเข้ามาครับเพราะอังคารเสียแล้วคนที่เข้ามาในช่วงนั้นจะเป็นคนที่อารมณ์ร้ายยาเสพติดการพนันหรือไม่ก็เจ้าชู้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือเป็นรักที่โดนเอาเปรียบอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นมุมดาวด้วยกัน3ช่วงนี้เราจะมาไล่กันเป็นช่วงๆเลยนะครับในช่วงแรกนะครับ วันที่ 1 จนถึงวันที่ 8 นะครับคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นอะไรที่คบทนคบยาวคบนานเลิกยากถ้าเป็นไปได้ดีที่สุดคือวันที่ 1 จนถึงวันที่ 2 เวลา 6 โมงเย็นครับจะตกลงรับปากใครเป็นแฟนอะไรกันก็น่าจะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดีที่สุดเพราะในช่วงนั้นนั้นดาวพุธได้วรโคตมะนวางนะครับและนะครับในช่วงนี้คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่การงานค่อนข้างดีนะครับการเงินค่อนข้างดีแล้วก็น่ารักมีเสน่ห์แล้วก็ถ้าตกปากรับคำกันอะไรในช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์มีทายาทแบบว่องไวรวดเร็วด้วยครับหลังจากนั้น นะวันที่ 8 ไปแล้วดาวศุกร์ดาวประจำตัวท่านตกภพมรณะเพราะฉะนั้นท่านอาจจะคบแบบหึงหึงเครียดเครียดวิตกกังวลสักหน่อยนะครับแต่ด้วยความที่ศุกร์มันเป็นเกษตรอาจารย์ว่ามันก็ยังพอมีมุมที่จะทำได้อยู่แต่ว่ามันจะเป็นรักแบบว่าท่านน่ะระแวงนะครับแล้วก็ขี้หึงมากเป็นพิเศษคนที่เข้ามาก็การงานค่อนข้างดีครับการเงินก็ยังพอได้อยู่นะแต่เนื่องจากดาวพุธนะครับโคจรอยู่ในฤกษ์ไม่ดีแล้วเพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่หาเงินได้เท่าไหร่ก็ใช้เงินเท่านั้นเป็นคนที่หาเงินเก่งแล้วก็ใช้เงินเก่งมากๆเลยนะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นเกษตรสลับเรือนยังไงมุมนี้ก็ยังคบทนคบยาวคบนานเลิกยากก็ยังเป็นมุมที่ดีอยู่ครับหลังจากนั้นวันที่ 14 เมษายนดาวลาภะโคจรเข้าไปอยู่ในภพคนรักแสดงว่าลาภะแปลว่าความสำเร็จเพราะฉะนั้นหลังจาก14ไปท่านก็มีเกณฑ์ตกลงหรือจีบติดมีเกณฑ์มีข้อตกลงกันว่าเธอคบฉันจะเป็นยังไงหรือว่าจะมีเกณฑ์มีคนเข้ามาถูกใจอะไรลักษณะนั้นช่วงนี้จะมีทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่คนเคยคุยเข้ามาเรียกว่าเมษาเนี่ยเป็นอะไรที่มาลุมมาตุ้มมากๆเลยครับหลังจากนั้นในวันที่15 เมษายนดาวพุธโคจรถอยหลังทีนี้นะครับการจีบกันการคบกันการคุยกันจะเป็นไปแบบไม่ประติดประต่อเช่นเจอกัน3วัน5วันอะไรเงี้ยสลับกันไปสลับกันมาหรือคุยกันแล้วหายหายขาดขาดแต่ไม่เลิกนะครับก็จะมาอยู่อย่างเงี้ยทำให้ถ้าท่านเป็นคนจีบท่านก็จะเหนื่อยหน่อยแต่ถ้าท่านเป็นคนถูกจีบมันก็ไอคนที่มาจีบเรามันก็จะมามาหายหายไม่ค่อยนะครับไม่ค่อยสนิทสนมหรือว่าไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่หลังจากนั้นวันที่19ครับ พฤหัสย้ายราศีพฤหัสย้ายราศีและเป็นคาดประจำราศีคือเกิดแน่นอนช่วงนี้ท่านจะเนื้อหอมฮอตสุดๆเลยนะครับคนที่เข้ามาการเงินการงานก็ถือว่าดีแต่ยังเหมือนเดิมครับเป็นคนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย3วันดี4วันไข้วันนี้รักเราจังพรุ่งนี้เหมือนไม่รักเราหรือเหมือนจะแกล้งเราอะไรลักษณะนั้นแล้วก็พุธกับราหูเขาก็จะเป็นคนค่อนข้างพูดตรงๆเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านชอบจะต้องบอกเลยว่าชอบว่ารักอะไรลักษณะนั้นคนที่เข้ามาการงานค่อนข้างดีแต่ดูตามนี้ดาวที่มาลุมมาตุ้มแบบนี้จะเป็นคนหน้าตาดีมีคนจีบเยอะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นฝ่ายจีบต้องลุกเร่งทำคะแนนหน่อยแต่ถ้าท่านเป็นฝ่ายถูกจีบก็คัดกรองดีๆครับเพราะว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้ดาวพุธมันถอยหลังมันจะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้ามุมดาวดีๆมันจะมีกลับมาอีกครั้งหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายออกจากภพมรณะและดาวพุธกลับมาเดินใหม่ก็จะเป็นช่วงวันที่6 พฤษภาเดือนหน้าไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนที่ นะครับโสดอยู่ทีนี้มุมดาวสำหรับคนที่มีแฟนตอนนี้ดาวราหูโคจรมาเล็งรักเพราะฉะนั้นใครที่มีแฟนมีคนรักอยู่ท่านจะต้องมั่นคงนะครับท่านจะมีเกณฑ์มีเรื่องมือที่3ก็คือแฟนท่านก็อาจจะมีเกณฑ์เจอคนใหม่ตัวท่านก็อาจจะมีเกณฑ์เจอคนใหม่เพราะฉะนั้นอาจจะ ห่วงบ้างแต่ยังไม่ต้องไปหึงนะครับห่วงบ้างอยู่ไหนทำอะไรอะไรลักษณะนั้นอาจจะต้องมีการเช็คบ้างอยู่ไหนคิดถึงนะอะไรว่ากันไปให้เขารายงานดูบ้างนะครับเพราะดาวราหูที่เล็งลัคนาเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์นะครับที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักแต่ด้วยความที่นะครับอังคารกับพุธอยู่แบบนี้อาจารย์ว่ามันจะเป็นที่แบบว่าพอเราเจอว่าเขาแอบคุยพอเราจับได้เขาจะเลิกแล้วก็เลือกเราเพราะฉะนั้นเกณฑ์เลิกกันมันก็จะไม่มีเพราะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องเกาะติดเธออยู่ไหนทำอะไรนิดนึงเพราะว่าทั้งตัวท่านแล้วก็ตัวเขานั้นค่อนข้างที่จะเนื้อหอมในช่วงนี้นะครับแล้วก็นะครับแฟนของท่านในช่วงนี้ถ้าตกงานได้งานครับอยากได้บ้านได้รถก็ได้อยากมีลูกก็หลัง14 เมษาแล้วนะครับลองเปลี่ยนบรรยากาศทำกันบ้านดูอย่างไรก็จะดีแต่ในช่วงนี้ท่านพยายามระงับสติอารมณ์อย่าได้ชวนทะเลาะนะครับเพราะดาวตัวท่านมันตกภพมรณะบางทีเกิดไปเดินเล่นมีไอเดียประหลาดประหลาดแปลกๆแล้วคิดไปไกลไปหาเรื่องเขามันจะกลายเป็นชวนทะเลาะแบบไม่มีเหตุผลก็อยากให้ระวังในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับอย่างไรฝากไว้ด้วยนะครับอาจารย์จะมีเปิดสอนทั้งสอนสดแล้วก็ออนไลน์ในช่วงวันที่25แล้วก็26 กุมภาพันธ์มีอะไรไลน์ถามคุณอ้อมได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ